มาดูกันดีกว่านะครับอายุของเสาหลักนะครับในเรื่องดาบพิฆาตอสูรเรียกได้ว่านะครับบางตัวละครแทบไม่อยากจะเชื่อเลยแหละครับว่าอายุเพียงแค่เท่านี้เองหรอสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูรทั้งหลายสำหรับวันนี้นะครับผมจะนำเสนออายุนะครับของเหล่าบรรดาเสาหลักนะครับในเรื่องดาบพิฆาตอสูรว่าแต่ละคนนั้นมีอายุเท่าไหร่บ้างนะครับแน่นอนนะครับบางตัวละครเนี่ยบางคนอาจจะไม่รู้ก็เป็นไปได้แต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณและไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่าเริ่มต้นที่คนแรกนะครับสำหรับเสาหลักหมอกอย่างโทคิโตะมูอิจิโร่โดยเขามีอายุเพียงแค่ 14 ปีเท่านั้นนะครับโดยเป็นเด็กหนุ่มนะครับที่มากพรสวรรค์สุดๆเลยเพราะว่าเขานั้นนะครับจับดาบได้นะครับเพียงแค่ 2 เดือนนะครับและอยู่ในหน่วยพิฆาตอสูรได้เพียงแค่ 2 เดือนเท่านั้นนะครับก็สามารถก้าวขึ้นมาเป็นเสาหลักได้ซึ่งจริงๆแล้วชีวิตของเขาในวัยเด็กนั้นนะครับก็ค่อนข้างน่าสงสารเลยเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วก็ป่วยนะครับแล้วก็ได้มาพบนะครับกับอุบายาชิกินะครับจึงทำให้จากก่อนหน้านี้นะครับที่ไม่ได้มีความคิดเลยนะครับว่าตนเองนั้นนะครับจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นเสาหลักได้แต่ด้วยความที่ว่านะครับถูกเลี้ยงดูถูกอุ้มชูมานะครับและด้วยพรสวรรค์ของเขานะครับด้วยวัยเพียงแค่ 14 ปีก็สามารถเป็นเสาหลักที่แข็งแกร่งได้นะครับสำหรับเสาหลักหมอกนะครับอย่างมูอิจิโร่มาต่อที่คนต่อไปนะครับสำหรับเสาหลักแมลงอย่างชิโนบุนะครับโดยเธอนั้นมีอายุเพียงแค่ 18 ปีเท่านั้นโดยชิโนบุนั้นนะครับเธอเกิดมาในครอบครัวที่มีอาชีพในการปรุงยานะครับแล้วก็มีพี่สาวของตนเองนะครับอย่างคานาเอะแต่ว่านะครับพี่สาวนั้นนะครับก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับและท้ายที่สุดแล้วถึงแม้ว่าเธอนั้นจะไม่ได้มีความแข็งแกร่งทางด้านของร่างกายไม่สามารถตัดคออสูรได้นะครับแต่ด้วยความที่ว่านะครับมีความสามารถในการปรุงยาจึงทำให้เธอนั้นนะครับก็สามารถก้าวขึ้นมาเป็นเสาหลักได้นะครับเรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่มีความหลากหลายในด้านการต่อสู้โดยอย่างปราณแมลงของเธอนั้นนะครับก็มีพื้นฐานนะครับมาจากปราณบุปผานะครับซึ่งปราณบุปผาเนี่ยก็จะเป็นปราณนะครับของพี่สาวของเธอจึงทำให้เธอนั้นนะครับก็เลยแบบว่ามีความคิดแหละครับว่าอยากจะพัฒนานะครับเด็กในบ้านของตนเองจะเห็นว่านะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เข้ามาเธอนั้นนะครับก็มักจะอุ้มชูนะครับไม่ว่าจะเป็นการรักษานะครับหรือว่าให้เป็นผู้สืบทอดมาต่อที่อันดับต่อไปนะครับสำหรับกิยูนะครับโดยกิยูนั้นนะครับมีอายุอยู่ที่ 19 ปีด้วยกันนะครับโดยเขานั้นเป็นเสาหลักวาลีนะครับและพรสวรรค์ของเขาถือว่าเป็นคนหนึ่งที่มีพรสวรรค์สูงเลยเพราะว่าได้รับการคัดเลือกนะครับให้เป็นเสาหลักนะครับด้วยวัยเพียงแค่ 13 ปีเท่านั้นนะครับซึ่งแน่นอนนะครับเขาเป็นมานานและกว่า 6 ปี จึงทำให้กิยูนั้นนะครับเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างเงียบขรึมนะครับและเป็นคนหนึ่งนะครับที่เข้าสังคมแบบยากสุดๆเลยแต่ก็ถือได้ว่าเป็นผู้มีพระคุณของทันจิโร่นะครับเพราะว่าการช่วยเหลือของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นการชี้นำหรืออะไรก็แล้วแต่จึงทำให้ทันจิโร่นั้นนะครับก็ไปฝึกฝนนะครับจนสามารถนะครับเป็นนักดาบนะครับของหน่วยพิฆาตอสูรได้นะครับด้วยความแบบปราณีและการของกิยูนะครับที่แบบว่าไม่จัดการนะครับน้องสาวของทางด้านทันจิโร่นะครับอย่างเนซึโกะมาต่อที่คนต่อไปนะครับสำหรับมิซึรินะครับโดยเขานั้นนะครับเป็นเสาหลักแห่งความรักนะครับโดยมีอายุเพียงแค่ 19 ปีเท่านั้นด้วยเดิมทีแล้วนะครับเธอนั้นนะครับก็คือเป็นผู้สืบทอดนะครับเสาหลักเพลิงนะครับก็คือแบบว่าถูกทางด้านของเรนโงคุนั้นนะครับมาฝึกฝนนะครับร่างกายนะครับก็คืออยากจะเอามาปั้นอย่างนี้แหละแต่เนื่องด้วยว่านะครับทางด้านของมิซึรินั้นนะครับฝึกไปฝึกมาเธอนั้นนะครับก็เลยแบบว่าสร้างปราณของตนเองมานะครับอย่างปราณแห่งความรัก ซึ่งมันก็จะเหมาะสมนะครับกับมิซึริมากกว่านะครับในท้ายที่สุดแล้วเธอนั้นนะครับก็ได้ก้าวขึ้นมาเป็นเสาหลักนะครับที่แข็งแกร่งเลยนะครับด้วยร่างกายนะครับและพรสวรรค์ของเธอนะครับและแน่นอนนะครับด้วยวัยเพียงแค่ 19 ปีถือได้ว่านะครับยังเด็กเลยนะกับการที่มาเป็นเสาหลักแบบนี้ได้ มาต่อที่คนต่อไปนะครับสำหรับเรนโงคุนะครับโดยเขามีอายุเพียงแค่ 20 ปีเท่านั้นหลายคนจะคิดว่าเรนโงคุนั้นอายุน่าจะเยอะแน่เลยนะครับดูความเป็นพี่ใหญ่นะครับดูแบบว่าโตสุดๆเลย แต่จริงๆแล้วเรนโงคุนะครับเสาหลักเพลิงนะครับมีอายุเพียงแค่ 20 ปีเท่านั้น ซึ่งแน่นอนนะครับเขาเป็นคนพูดจาอะไรตรงนะครับแบบตรงสุดๆเลยนะครับมีความคิดที่แน่วแน่ แต่เป็นคนหนึ่งนะครับที่รักพวกพ้องสุดๆเลยนะครับแล้วก็แบบมีความเป็นผู้นำด้วยนะ อยากจะให้ผู้คนนั้นนะครับอยู่อย่างสงบสุขนะครับแล้วก็รักรุ่นน้องของตัวเองมากๆเลย ก็เห็นได้ชัดเลยนะครับจากเหตุการณ์ที่เขานั้นนะครับปกป้องพวกของทันจิโร่นะครับในภาคของรถไฟก็เป็นเรื่องน่าเสียดายนะครับที่ตัวละครตัวนี้นั้นนะครับเสียชีวิตไปแล้ว มาต่อที่คนต่อไปนะครับสำหรับเสาหลักอสรพิษนะครับอย่างโอบาไนนะครับโดยโอบาไนนั้นนะครับก็เป็นคนหนึ่งที่อายุไม่เยอะนะครับโดยอายุเพียงแค่ 21 ปีเท่านั้นโอบาไนเป็นตัวละคร1ตัวเลยนะครับที่แบบว่าจะมีความเงียบขรึมสุดๆเลย แต่จริงๆแล้วนะครับเขานั้นนะครับจะมีรูปแบบการโจมตีที่ไม่เหมือนใคร และเป็นคนหนึ่งที่แข็งแกร่งมากๆ แต่หากใครนะครับได้ติดตามซีรีส์นี้นะครับจะทราบแหละครับว่าโอบาไนนั้นนะครับก็จะมีการปิ๊งปังนะครับกับมิซึริอยู่นะครับซึ่งเขานั้นนะครับถึงแม้ว่าจะดูโหดร้ายกับคนอื่นนะครับหรือดูไม่ค่อยสนใจคนอื่น แต่กับมิซึรินั้นนะครับก็เรียกได้ว่าโนหนึ่งเลยนะครับเขานั้นพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อเธอและด้วยความที่ว่าเขานั้นนะครับใช้ปราณอสรพิษนะครับจึงทำให้ทุกการโจมตีของเขาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่ดัดแปลงมาเป็นอาวุธ ก็จะสามารถนะครับกลายเป็นพิษนะครับโจมตีศัตรูได้จึงมีความหลากหลายนะครับแล้วก็ความแข็งแกร่งมากๆเลยด้านการโจมตี มาต่อที่คนต่อไปนะครับสับเสาหลักวายุนะครับอย่างซาเนมินะครับโดยอายุ 21 ปี โดยเขานั้นนะครับเป็นคนมาจากครอบครัวพี่น้อง 7 คนด้วยกันนะครับแล้วก็ซาเนมินั้นเป็นพี่ชายคนโต จึงทำให้เขานั้นนะครับก็จะมีความหยาบกระด้างนิดนึงนะครับเนื่องด้วยว่าชีวิตในวัยเด็กของเขานั้นเป็นอะไรที่มันยากลำบากมากๆเลย เพราะว่าแม่ของเขาที่เป็นอสูรนั้นนะครับเกือบจะฆ่าพี่น้องของเขาหมดแล้ว แต่ว่านะครับทางด้านของซาเนมินั้นนะครับได้ปกป้องน้องชายของตนเองไว้นะครับอย่างเกนยะ และเขานั้นนะครับก็ได้กลายมาเป็นนะครับก็คือเสาหลักของหน่วยพิฆาตอสูรต่อมาในอนาคตเขานั้นเป็นคนอารมณ์รุนแรงพูดจานะครับขวานผ่าซากมากๆ เป็นคนเลือดร้อนสุดๆเลยนะครับแต่ถ้าพูดถึงนะครับฝีมือความสามารถด้านการโจมตี ไม่ว่าจะเป็นนะครับความเร็วหรือการวิเคราะห์การโจมตีอะไรต่างๆนะครับเป็นตัวท็อปเลยนะครับด้วยความสามารถของเขา จึงทำให้นะครับก็มักจะเป็นที่พึ่งได้เสมอเลยนะครับของเพื่อนๆในหน่วยพิฆาตอสูรมาต่อที่คนต่อไปนะครับสำหรับอุซุยเทนเงนเสาหลักเสียงนะครับผู้ที่มีอายุ 23 ปี โดยเขาก็เป็นคนหนึ่งเลยนะครับเกิดในตระกูลนินจาพี่น้อง 9 คนนะครับแล้วก็เปิดฮาเลมของตัวเองด้วยนะครับเดี๋ยวไปรอดูแล้วกันนะครับว่าทำไมถึงเป็นฮาเลมโดยเขานั้นนะครับเป็นคนที่ชอบนะครับสีฉูดฉาดมากๆเลยนะครับและเสาหลักเสียงนะครับปราณของเขาเนี่ยก็คือมันมีพื้นฐานนะครับมาจากปราณสายฟ้า จึงทำให้เขานั้นมีความสามารถในการฟังนะครับที่เป็นเลิศแม้แต่ได้ยินนะครับเสียงสะท้อนรู้ตำแหน่งของศัตรูได้ จึงเป็นคนหนึ่งเลยนะครับที่มีความสามารถหลากหลายนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์นะครับในการต่อสู้ร่วมกับทีมมากๆ คือ feel แบบรู้ตำแหน่งศัตรูนะครับด้วยการฟังเสียงนะครับมันจะเป็นอะไรนะครับที่โคตรโหดเลย ส่วนเรื่องราวของเขานั้นนะครับก็ไม่ขอ spoil เยอะละกันเผื่อใครไปรอนะครับที่จะรับชมในส่วนของอนิเมะแล้วก็มาที่คนอายุเยอะที่สุดแล้วนะครับสำหรับเกียวเมนะครับโดยเขานั้นเป็นเสาหลักหินผาอายุ 26 ปีนะครับโดยเกียวเมนั้นเนี่ยเป็นคนหนึ่งเลยนะครับที่ได้รับการยกย่องเลย ไม่ว่าจะเป็นผู้คนนะครับหรือเหล่าบรรดาเสาหลักด้วยกันเอง ว่าเป็นคนหนึ่งนะครับที่แข็งแกร่งที่สุดเลยนะครับก็ถือได้ว่าเก่งสุดๆเลยนะโดยถึงแม้ว่าเขานั้นนะครับจะตาบอดนะครับแต่เขานั้นสามารถจินตนาการการต่อสู้ได้นะครับเหมือนภาพ3มิติจึงสามารถหาช่องว่างของเสียง และใช้ดาบนะครับในการโจมตีศัตรูได้นะครับจึงทำให้นะครับเป็นเดอะแบกของเสาหลักเลยก็ว่าได้นะครับเขานั้นนะครับเคยสามารถจัดการอสูรนะครับด้วยมือเปล่าได้นะครับด้วยการที่เขานั้นพยายามจะปกป้องเด็กๆ แต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับด้วยความที่ว่าเขานั้นอาจจะดูแปลกไปนะครับอะไรก็แล้วแต่จึงทำให้เขานั้นนะครับในภายหลังเนี่ยก็เลยแบบว่าต้องถูกผลักดันออกมานะครับและในท้ายที่สุดแล้วก็มาเป็นเสาหลักที่แข็งแกร่งที่สุด และก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่นะครับเป็นผู้นำทีมที่สุดแล้วนะครับของเหล่าบรรดาเสาหลักทั้งหมด เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับนะครับอายุนะครับของเสาหลักทั้งหมดเลยนะครับในเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับเดี๋ยววันหลังนี้จะทำข้อมูลส่วนอื่นเพิ่มเติมขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นประวัติตัวละครนะครับเสาหลักทุกคนเลยนะครับและเหมือนเดิมหากใครนะครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage นะครับสะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ